สวัสดีค่ะ ทุกคนจ้ามื้อนี้เดี๋ยวแม่คงจะพามาทำซั่วไก่ค่ะทุกคนค่ะ เราตักไก่มาฉีกก่อน อ่า มันฮ้อนค่ะ ทุกคนค่ะ มันฮ้อน อ่า เดี๋ยวเราจะฉีกเอาเนื้อไก่ สิพาเฮ็ดซั่วไก่ค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวฉีกเอาเนื้อมันก่อน เอาเฉพาะเนื้อ อ่า อ่า นี่นะคะ เราก็ได้เนื้อไก่ฉีกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มอีกนิดนึงก่อน เพราะว่ามันยังไม่สุกดี อ่า เดี๋ยวเราไปต้มก่อนนะคะ อ่า อันนี้คือเราได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันค่ะ เราสิมาเฮ็ดซั่วกันนะคะ เราก็ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ทุกคนค่ะ เราใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ
แม่ใครลื่น
อ่า แล้วเราก็ใส่พริกขั่ว ไม่ใส่เยอะ อ่ะ เด็กยังกินไม่ได้ อ่า ใส่พริกขั่วลงไป ใส่ผักหอมค่ะ ทุกคนค่ะ อ่า ใส่ผักหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่คงจะบีบมะนาวแล้วนะคะ อืม อันนี้คือซั่ว โอ้ย แต่มากินคือซั่วอึ่งเลยเนาะ อืม ชอบเปรี้ยวนิดหน่อย อ่า แล้วก็มาคนค่ะ ว้าว กลิ่นหอมมากเลย อายห่วยๆ อืม เสร็จแล้ว นี่ค่ะ ซั่วไก่ค่ะทุกคนค่ะ นี่เลย หน้าตาซั่วไก่ แซ่บๆค่ะทุกคน นี่เลย อ่ะ ซิม ซิมก่อน อืม แซ่บ